大家好สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะครูเกดจะมาสอนคำศัพท์ภาษาจีนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขนะคะอ่ะนักเรียนอาจจะเคยท่องหนึ่งถึงสิบภาษาจีนแล้วใช่ไหมคะอ่ะเราลองมาท่องพร้อมกันนะคะ 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十 อ่ะอันนี้เป็นหนึ่งถึงสิบในภาษาจีนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเรียนตัวอักษรจีนไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะตัวแรกนะคะ อี อี หนึ่งค่ะ เออ เออ สอง ซาน ซาน สาม ซื่อ ซื่อ สี่ อู อู ห้า ลิ่ว ลิ่ว หก ชี ชี เจ็ด ปา ปา แปด เจียว เจียว เก้า 十十 สิบ อ่า เป็นไงคะ นักเรียนพอจะออกเสียงได้ไหมคะ งั้นมาลองออกเสียงพร้อมกันนะคะ อี เออ ซาน ซื่อ อู่ ลิ่ว ชี ปา เจียว ฉือ อ่า เป็นไงคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรียนเรื่องตัวเลขเท่านี้ก่อนนะคะ ครั้งหน้าเจอกันค่ะ ใจเจียน บ๊ายบาย